อาการสุนัขเดินวนไปมากระวนกระวายใจ เกิดได้จากหลายปัจจัย หนึ่งในนั้นก็คือ ภาวะโรคซึมเศร้านั่นเอง หลายๆคนมักเข้าใจผิดว่ามันเป็นโรคที่เกิดขึ้นได้เฉพาะกับคนเท่านั้น โดยมีสาเหตุจากการเจอมรสุมชีวิตต่างๆ ซึ่งนำความรู้สึกเครียดเข้ามา รู้สึกสิ้นหวังกับการใช้ชีวิต แต่รู้หรือไม่ว่าน้องหมาก็สามารถป่วยเป็นโรคซึมเศร้าได้เช่นกัน ซึ่งมีอาการต่างๆ คล้ายๆกับคนเลย อาการของเขาจะมีดังนี้ หนึ่ง หมดแรงอ่อนล้าไม่อยากทำอะไร เริ่มมีอาการเพลีย ซึม หาวบ่อยๆ ดูง่วงนอนตลอดทั้งวัน นั่นกำลังบ่งบอกว่าเขารู้สึกเบื่อหน่าย ขาดความสุข มีอาการเครียด เหม่อลอย ดูเหมือนว่ากำลังกังวลกับใครอยู่ เจ้าของสามารถสังเกตจากอาการเหล่านี้ ได้จากการเล่นที่เขาเคยชอบเล่น แต่ว่าวันนี้ก็ไม่กลับเล่น ไม่สนุกกับกิจกรรมใดเลย เก็บตัว ไม่อยากพบผู้คน หลบซ่อนอยู่ในมุมแคบๆของบ้าน สอง เบื่ออาหาร ไม่ค่อยทานอาหารหรือทานน้อยลงจากปกติ ซึ่งเป็นผลจากความเครียดสะสม จนบางครั้งมีอาเจียนเป็นลักษณะเป็นฟอง หากเกิดอาการดังกล่าวนี้ ต้องพาไปพบสัตวแพทย์โดยทันทีเพื่อเช็คอาการโดยละเอียด สาม แทะผิวหนังตัวเอง ไล่งับหางตัวเอง ในบางเวลาน้องหมาของเรามักจะแทะตัวเองเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดเขาเป็นโรคซึมเศร้า เขาจะแทะตามตัวจนเป็นแผล นั่นเป็นเพราะมันเป็นวิธีระบายความเครียดที่เขากำลังรู้สึก ในบางตัวอาจจะมีอาการไล่งับหางตัวเอง สี่ ก้าวร้าว ความก้าวร้าวนั้นอาจมาเพราะเขากำลังหวาดกลัว หวาดระแวงกับสิ่งรอบตัว จนกลายเป็นความเกรี้ยวกราดดุร้าย หรือมีท่าทีที่ไม่น่ารักเอาซะเลย ไม่ยอมให้ใครจับแม้กระทั่งเจ้าของของตัวเองก็ตาม ห้า หางตก แววตาไม่สดใส การยกขาขึ้นข้างหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นข้างใดก็ตามดูได้จากการแสดงออกของเขา ว่าน้องหมากำลังขออาหารเราหรือแท้จริงแล้วเขากำลังป่วย เจ้าของอาจสังเกตจากสีหน้าและแววตาที่ดูล่องลอย ไม่มีปฏิสัมพันธ์กับใคร มีอาการหางตกตลอดเวลา คิ้วขมวด มีพฤติกรรมตรงข้ามจากปกติ หรือในอีกกรณีหนึ่ง เขาก็มีอาการทางระบบประสาท อันนี้ต้องหายาพวกระบบประสาทมาให้เขากิน ก็จะช่วยบรรเทาอาการดังกล่าวได้ ถ้าน้องหมาของคุณมีอาการขาหลังอ่อนแรง ลุกไม่ขึ้น แนะนำให้หา antinol มาลดปวดลดอักเสบให้น้องสุนัข แนะนำให้กินควบคู่กับ Calflex ช่วยบำรุงระบบประสาทโดยตรง และเพิ่มน้ำไขข้อกระดูก ทำให้เขากลับมาเป็นปกติอีกครั้ง ด้วยรักและหวังดี วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ